ประโยชน์เพียงเล็กน้อยในช่วงเวลาสั้นๆของถุงพลาสติกได้ทำให้เกิดโทษต่อระบบนิเวศและชีวิตของผู้บริโภคต่อเนื่องกว้างขวางและยาวนาน ในแต่ละสัปดาห์คนไทยนำถุงพลาสติกกลับบ้านมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านถุงหรือมากกว่า ห้าพัน ล้านถุงในแต่ละปี การนำถุงพลาสติกไปใช้ซ้ำอาจทำให้เกิดผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนอย่างมากโดยเฉพาะการใช้ถุงพลาสติกใส่มูลฝอยจะทำให้เกิดการแปรสภาพมูลฝอยในภาวะที่ขาดอากาศเป็นผลให้เกิดก๊าซชีวภาพที่เป็นต้นเหตุของการเกิดภาวะเรือนกระจกและทำให้โลกร้อน ถุงพลาสติกที่ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมได้ทำให้เกิดปัญหาที่สำคัญดังนี้ การเสื่อมโทรมของดิน การเสื่อมคุณภาพของน้ำ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทั้งในน้ำและบนบก เป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิดชีวภาพที่เป็นก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญ ให้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เป็นสารก่อมะเร็งเมื่อถูกเผา ทำให้เกิดการอุดตันในทางระบายน้ำและทำให้เกิดน้ำท่วม เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศ เป็นต้นเหตุของการเพาะพันธุ์และแพร่กระจายของพาหะนำโรคและการแพร่ระบาดของโรคร้ายหลายชนิด เป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุของการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ การผลิตและนำออกมาใช้มีปริมาณมากและต่อเนื่องขณะที่การย่อยสลายต้องใช้เวลายาวนานทำให้เกิดการสะสมปริมาณถุงพลาสติกเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อลดและป้องกันปัญหาหลากหลายที่เกิดจากถุงพลาสติกจำเป็นต้องลดการใช้ด้วยการใช้ทางเลือกในการรองรับและขนส่งสินค้าและอาหารแทนการใช้ถุงพลาสติกเช่นการใช้ถุงผ้าหรือวัสดุอื่นที่ย่อยสลายได้และสามารถใช้ได้ยาวนานผู้บริโภคจะสามารถมีส่วนร่วมในการจัดการมูลฝอยและลดแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้ถุงผ้า ลดเลิกเพื่อช่วยโลกไทยพีบีเอสชวนคนไทยลดใช้ถุงพลาสติก